สวัสดีครับท่านผู้ชมเดโกโลเรสสำหรับผู้ที่เป็นคูร์ซิลิต้าวันนี้ ก็ยังได้รายการที่ดีและก็ภาคภูมิใจมากเลยทีเดียวที่พระคุณเจ้าสิริพงษ์จรัสศรีมุขนายกสังฆมณฑลจันทบุรีได้ให้เกียรติร่วมในการพูดคุยในเรื่องที่จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตคริสตชนต่อองค์กรต่างๆของคาทอลิกและต่อองค์กรของคูร์ซิโลด้วยนะครับขณะนี้พระคุณเจ้าอยู่กับเราแล้วนะครับนมัสการพระคุณเจ้าอีกครั้งนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับพระคุณเจ้าครับในช่วงนี้บรรดาคริสตชนทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับก็ให้ความสนใจตื่นเต้นแล้วก็ ต้องการที่อยากจะมีส่วนร่วมในคำว่าซีนอดเนี่ยนะครับอยากจะให้พระคุณเจ้าได้อธิบายคำว่าซีนอดสั้นๆที่ว่าเป็นอย่างไรครับ
ครับ คำว่าซีนอดเนี่ยเป็นคำที่เราใช้ในพระศาสนจักรของเราหมายถึงการประชุ
ครับ
มซึ่งมีมาตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่ถ้าเราเปิดหนังสือกิจการอัครสาวกในพระคัมภีร์นะ
ครับ
เราก็จะพบกันละว่าเขาก็มีบรรดาอัครสาวกแล้วเวลามีปัญหาเรื่องราวอะไรที่ถกเถียงกันหรือว่าเป็นเรื่องใหม่ๆที่เราไม่เคยพบเห็นแล้วมันเข้ามาแตะต้องกลุ่มคริสตชนอย่างสมัยอัครสาวกเนี่ย
ครับ
แต่ก่อนนี้ถ้าคนที่ไม่ใช่ชาวยิวเนี่ย เข้ามา นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยต้องเข้าพิธีสุนัตเหมือนชาวยิวไหมเพราะชาวยิวต้องเข้าสุนัตใช่ไหม
อืม ครับ
แต่ตอนหลังก็เป็นปัญหาบางคนบอกว่าต้องทำ บางคนบอกว่าไม่ต้องก็ได้ นะเพราะว่าธรรมเนียมยิว
อืม
เข้าสุนัตหมด
ครับ
แล้วตอนหลังก็มาคุยกันอย่างนี้ซีนอดหมายถึงว่าการมาหาแนวทางร่วมกัน
อืม
ทำข้อตกลงกันในบางประเด็นที่บางทีอาจจะยังเข้าใจไม่ตรงกัน
ครับ
เราจะมีเรื่อยๆทุกยุคทุกสมัยในเรื่องของแนวปฏิบัติ
อืม ครับ
นะครับก็คล้ายๆการมาหาข้อตกลงร่วมกันนะครับ
พระคุณเจ้าครับในการก้าวเดินไปด้วยกันเนี่ยนะครับในความคิดอาจจะมีหลากหลายแต่ว่าเรามีเป้าหมายอันเดียวกัน
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วเราก็ ผนึก ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยสังคมเราซับซ้อนและกลุ่มผู้คนก็หลากหลายเราจะทำอย่างไรที่จะให้บรรลุเป้าหมายนี้ได้ครับ
ตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่ ถ้าเรามองดูแล้วก็ สภาพทั่วไปของการเมืองแล้วในประเทศก็ดีหรือว่าการบริหารบริษัทธุรกิจใหญ่ๆก็ดีก็จะลักษณะเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าในพระศาสนจักรของเรา สิ่งที่เราทำเราบอกว่าการก้าวเดินไปด้วยกันเนี่ย เราต้อง ให้พระจิตเจ้านำสิ่งที่สำคัญคือถ้าระดับธรรมชาติก็เหมือนกับว่าบางทีเป็นระบบรัฐสภาในการเมืองเขาก็พูดคุยหรือบางทีก็ถกเถียงหรือใช้วาทศิลป์ใช้ข้อกฎหมายอ้างอิงกัน
ครับ
ในรัฐสภา
ครับ
แล้วบางทีก็มีการถกเถียงกันหรือในองค์กรบริษัทอะไรเพื่อที่จะ หา การทำความสำเร็จให้กับองค์กร ก็อาจจะมีการถกเถียงหรือบางทีอาจจะมีอะไรที่อาจจะรุนแรง อาจจะเรียกว่ามีแพ้มีชนะ
ครับ
แต่สำหรับพระศาสนจักรเนี่ยเรามองดูว่าหาแนวทางเพื่อความดีส่วนรวมที่สำคัญก็คือต้องฟังเสียงพระจิตเจ้า
ครับ
ถ้าจะทะเลาะกัน คือ เราจะไม่ได้ทะเลาะกันด้วยอารมณ์หรือว่าอะไรเราอย่าพูดว่าความเห็นถ้าบางทีไม่ตรงกันเนี่ยสุดท้ายเราทำยังไง หนึ่งเราฟังเสียงของพระจิตเจ้าสองเราให้พระวาจาของพระเจ้าเนี่ย มาเป็นแนวทางนำเราสามเราสวดภาวนาด้วยกัน แล้วเราก็จะ หาข้อสรุปสุดท้ายว่าพระประสงค์ของพระเจ้าคืออะไรไม่ใช่สิ่งที่เราคิด
ครับ
นะสุดท้ายต้องว่า พระประสงค์ของพระเจ้าคืออะไรอาจจะไม่ตรงกับความคิดของเราแต่ว่าเมื่อน้อมรับ ฟังแล้วว่า พระต้องการอะไรจากเรา ในสถานการณ์อย่างนี้นะครับ นี่เป็นแนวทางซีนอดนะครับ
ครับ ในเมื่อเป็นแนวทางชัดเจนอย่างนี้แล้วเนี่ยอย่างนี้ก็แสดงว่า ในกลุ่มของคูร์ซิลโลเองในกลุ่มขององค์กรต่างๆในกลุ่มของพี่น้องคริสตชนเราเนี่ย ถ้าหากว่าเราเกิดประเด็นปัญหาที่อยากจะนำมาหารือกันเนี่ยเราก็ใช้แนวทางนี้ได้ใช่ครับ
ใช้แนวทางนี้ได้เลยครับใช้แนวทางนี้คือเราทุกคนเป็นประชากรของพระเจ้านะเมื่อเรารับศีลล้างบาปเนี่ยเราก็เรียกว่าเราเป็นคริสตชน
อืม ครับ
เราก็เป็นประชากรของพระเจ้าทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโต
อืม
วัยรุ่นเยาวชนคนแก่ผู้สูงอายุทั้งหลายเนี่ยนะหรือฐานันดรไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์นักบวชฆราวาส
ครับ
พระสันตะปาปาบอกเลยว่า เราต้องฟังเสียงของทุกคน แล้วเป็นต้นเสียงของคนที่เล็กเสียงของคนที่แทบจะดูเหมือนไม่มีใครอยากฟัง
อืม อืม
บางที เราต้อง ฟังให้ได้ยินเสียงของเขา
อืมครับ
พระศาสนจักรต้องไม่ทอดทิ้งใคร
อืม
อันนี้พระสันตะปาปาบอกไว้
ครับ
นะครับ
ส่วนแนวทางของสังฆมณฑลจันทบุรีตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับซีนอดของเราครับ
แนวทางของสังฆมณฑลเนี่ยนะเนื่องจากเวลามันฉุกละหุกแล้วก็สถานการณ์ของโควิดเนี่ย
ครับ
เราก็จะทำแบบปกติธรรมดาที่จะไปสัมภาษณ์พูดคุยหรือไป ให้ถึงที่ต่างๆเนี่ยก็เป็นไปได้ยากแต่เราก็โชคดีด้วยสื่อเทคโนโลยีต่างๆนี้ เราสามารถไปถึงแล้วก็ ทำได้ดีนะครับ
ครับ
กระจายความคิดเห็นรับฟังการสะท้อนกลับแล้วก็ที่สำคัญคือเห็นความร่วมมือ ของพี่น้องฆราวาสเป็นต้นผู้นำสภาภิบาลของแต่ละวัดแต่ละแขวงเนี่ย
อืม ครับ
โอ้โห เรียกว่ากระตือรือร้นมากนะครับในการ
อื ม
ร่วมการทำซีนอดครั้งนี้เรียกว่าก้าวเดินไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับที่อยู่ใน สังฆมณฑลนี้
อันนี้เป็นความหวังได้เลยทีเดียวใช่ไหมครับพระคุณเจ้า
อันนี้เป็นความหวัง
อืม
เป็นความหวังเราเรียนรู้กระบวนการของการทำ
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่ได้ยากเกินกว่าที่คิด
อื
แล้วก็ถ้าทำได้เราก็เห็นว่าโอ้โหนี่มีมือของพระที่ทำงานโดยมองไม่เห็นแต่ว่าสิ่งที่มองเห็นก็คือพวกเราเนี่ยก็พยายามไปด้วยกันก้าวไปด้วยกัน
ม ครับ อืม ครับ
แล้วก็สิ่งที่ออกมาเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยก็จะลองดูผลนะครับ คือก็คงไม่ได้สมบูรณ์อะไรแบบว่าเลอเลิศแต่ว่ากระบวนการที่ทำมาเนี่ย มันเป็นความน่าภาคภูมิใจ
ครับ
สำหรับสังฆมณฑลสำหรับคนที่มีส่วนทั้งหลายที่จริงหมายถึงว่าสำหรับทุกๆคนที่เป็นประชากร ของพระเจ้าในสังฆมณฑลจันทบุรีหรือทุกสังฆมณฑลที่ทำซีนอดเนี่ยผมว่าเกิดผลทุกๆแห่งเลยครับ
อืม ครับครับพระคุณเจ้าครับ สักครู่ที่แล้วเนี่ยพระคุณเจ้าบอกว่าบางทีบางครั้งเนี่ยความหลากหลายทางความคิด
ครับ
แล้วก็เราต้องมาหารือร่วมกันที่สุดแล้วไม่ใช่เอาความเห็นของใครคนใดคนหนึ่งเป็นใหญ่ต้องฟังเสียงของพระจิต
อืม ครับ
แล้วก็พระคุณเจ้ายังบอกว่าลองดูซิว่าพระเจ้าประสงค์อะไรเพราะฉะนั้น
อ่า
สิ่งหรือความประสงค์ของพระนั้นบางทีบางครั้งก็ปรากฏอยู่ในพระวรสารในพระคัมภีร์ในถ้อยคำต่างๆอยากจะเรียนพระคุณเจ้าว่าเราทำอย่างไรเราจะได้ส่งเสริมให้บรรดาคริสตชนที่บางทีบางครั้งเนี่ยเนาะก็อาจจะ
ใช่
ทราบบทความในพระคัมภีร์เยอะแยะแต่ไม่ได้เอามาปฏิบัติจริงๆอยากจะให้พระคุณเจ้าแนะนำแนวทางหน่อยครับ
คือ เราคริสตชนเนี่ยเรา คาทอลิกนะ
ครับ
เรารู้สึกไม่ค่อยใกล้ชิดมากนักกับพระคัมภีร์นะ
ครับ
เราใกล้ชิดกับ พิธีกรรม กับบูชาขอบพระคุณ เรื่องศรัทธาเนี่ยเรื่องสวดสายประคำเรื่อง
<laughs>
สวดพระเมตตาเรื่อง อะไรที่เป็นความศรัทธาเนี่ยนะไปไหนไปกัน
ครับ
นะ สวดต่างๆโอ้โหเหนื่อยยังไงเราก็ยินดีแต่พอเรื่องพระคัมภีร์เรื่องต้องอ่านเรื่องต้องศึกษาเราน้อยไปนิดนึง
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นในกระบวนการของตั้งแต่มีปีพระวาจา
อืม ครับ
ขึ้นมา ก็ เรียกว่าทุกครอบครัวทุกบ้านเนี่ยได้รับหนังสือพระคัมภีร์แล้วและท่านพระคุณเจ้าเทียนชัยก็ จัดพิมพ์ ให้แล้วก็การอ่านก็เริ่มอ่านมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ตอนนี้มีวิถีชุมชนวัดกลุ่มคริสตชน พื้นฐานเนี่ยที่สนับสนุนให้แบ่งปันพระวาจาไม่ใช่อ่านเพื่อความรู้อ่านเพื่อความเข้าใจอย่างเดียว
อืม
นะ เรามาวัดวันอาทิตย์เนี่ยในมิสซาเราได้ฟังพระวาจาของพระอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ฟัง ก็มีหลายบทเรียกว่าพอบอกไปพี่น้องที่มาวัดประจำก็จะขึ้นใจได้ว่านี้พระคัมภีร์นี่พูดถึงเรื่องอะไรอธิบายได้แต่ว่า
ครับ
ในระดับลึกกว่านั้นก็คือทำยังไงให้พระวาจารู้สึกว่าสัมผัส แล้วก็เป็นชีวิตของเรา
อืม
นะครับอันเนี้ยที่จะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับแล้วก็เราก็โชคดีว่าเรามีคุณพ่อหลายๆท่านที่
ครับ อืม
สามารถที่จะ แบ่งปันให้ความรู้ ด้านพระคัมภีร์ได้
ครับ
เดี๋ยวนี้สัตบุรุษเข้าใจพระคัมภีร์ดีนะครับแล้วที่สำคัญคือเอามาใช้ในชีวิตได้ ผมแบ่งปันพระวาจาแต่ละครั้งเนี่ยนะ
อืม
ผมประทับใจมากเวลาได้ยินพี่น้องสัตบุรุษแบ่งปันบางคนแบ่งปันด้วยน้ำตา เพราะพระวาจาคำสั้นๆเล็กๆนิดเดียวซึ่งเราอ่านแล้วอ่านอีกสำหรับเราเราก็เฉยๆนะแต่สำหรับเขามันไปเหมือนกับไป
ครับ อืม
จุด หรือว่าไปสัมผัสไปปะทะอะไรกับชีวิตเขา แล้วบางครั้งเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต
ครับ ครับอันนี้เป็นสิ่งที่แม่น่าภาคภูมิใจจริงๆ
ครับ
นะครับถ้าพูดกันไปแล้วเนี่ยพระคุณเจ้าครับ คำพูดของใครวาจาของใคร จะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่เท่ากับวาจาของพระเจ้าคงไม่มีมั้งครับพระคุณเจ้า
ครับ
ครับ
เราต้องบอกว่าโอ้โหเรามีพระมาอยู่กับเราแล้วนะทางศีลมหาสนิทที่เราเห็นเนี่ยว่าพระมาเกิดเป็นมนุษย์พระองค์ให้พระวาจาเราแล้วเรายังรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะ
ครับ อืม
รู้หรือว่าเราจะทำยังไงให้ชีวิตของเรามันเดินในหนทางของพระได้ยังไง ก็มีสิ่งที่พระบอกกับเรา
ครับ
จากพระคัมภีร์นี่แหละครับ พระวาจาของพระเจ้านี่จะช่วย เป็นแสงสว่างส่องทางเดินเรา
คุณพ่อครับมาถึงประเด็นสุดท้ายเนี่ยอยากจะเรียนคุณพ่อว่า เอ๊ะจริงๆชีวิตคริสตชนชีวิตขององค์กรต่างๆเนี่ย ก็ มีพระจิตเนี่ยดำเนินควบคู่ไปด้วย
ครับ
ทีนี้ทำอย่างไรที่จะให้สมาชิกหรือคริสตชนได้ทราบว่าเอ๊ะชีวิตเขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะชีวิตเขามีพระเจ้ามีพระบิดาพระบุตรและพระจิตสถิตอยู่ด้วยครับคุณพ่อครับ
ครับ โอ้ความสำนึกอันนี้ ค่อนข้างยากนะครับ
ครับ
คือต้องเป็นความรู้สึกของความเชื่อมั่นว่าเราอยู่ที่ไหน พระอยู่กับเรา
ครับ
เหมือนกับความเชื่อสมัยก่อนที่เราพูดว่าเราไปไหนมาไหนมีเทวดาติดตามเรานะพระให้เทวดาอารักขาเทวดาเนี่ยนะ
อืม ครับครับ
รักษาตัวเราไปที่ไหนคนสมัยก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเชื่ออย่างนี้จริงๆนะเขาจะเดินทางเขาจะสวดเขาเดินทางเขาจะฝากตัวไว้แล้วก็ไปทำอะไรก็ตามระมัดระวัง
ครับ อืม
ปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกว่าความรู้สึกเนี่ยมันค่อนข้างหายไป
ครับครับ
ถ้าเรามีหรือปลุกหรือฟื้นขึ้นมานะว่าเราเห็นว่าจริงๆเนี่ยพระเนี่ยอยู่ข้างเคียงเราหรือว่ามีความรู้สึกว่ามีเทวดาหรือมีอะไรที่บางทีเรามองไม่เห็นแต่คอยคุ้มครองปกป้องเราไปไหนเราไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลมาก
อืม ครับครับ
แต่ว่าเวลาเดียวกันก็รักษาเนื้อรักษาตัวเราให้ดี
อืม
ผมว่าโอ้โห เราจะ เพิ่มพูนการทำดีมากขึ้น
ครับ
เราจะละเว้นละเลิกการทำผิดทำพลาดทำชั่วมากขึ้นด้วยในชีวิตของเรา
อืม ครับ
คือแต่ว่าเราต้องสำนึกเราต้องให้รู้สึกจริงๆนะไม่ใช่เพียงสำนึกแต่ว่าให้รู้สึกสัมผัสได้เลยว่า
ครับคุณพ่อครับ
โอ้คนสมัยก่อนเห็นชัดเวลาเขาพูดเวลาเขา ทำอะไรต่างๆจะ มีคำว่าพระมีอะไรออกมาในคำอุทานหรือในคำพูดเสมอๆ
อืม ครับครับ
ครับ
คุณพ่อครับเราจำเป็นต้องสวดภาวนาเยอะไหมวันวันหนึ่งหรือว่าเราเพียงแค่ ระลึกถึงว่ามีพระอยู่ในใจปฏิบัติตามพระวาจาก็พอแล้ว
คือสวดภาวนาเนี่ยถ้าทำให้ชีวิตเป็นการภาวนาเนี่ยภาวนาไม่ได้หมายความว่าจะต้องสาวสายประคำทั้งวันห
อ๋อครับอืม
รือว่าเราจะต้องสวด เหมือนการภาวนาบางทีเนี่ยการทำงานการถวายพระเนี่ย นะ ก็ถือว่านี่เป็นสิ่งที่ถ้าชีวิตเราอยู่กับพระแล้ว
ครับอืม
นึกถึงเวลาคนอยู่ในครอบครัวเนี่ยนะสามีภรรยาเขาแต่งงานกันเขารักกัน
ครับ
แต่ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเขา สามีไปทำงานภรรยาทำงานที่บ้าน ถ้าเขามัวแต่มานั่งคนหนึ่งไปทำงานอีกคนภรรยาก็นั่งแต่โอ้สามีกำลังทำมาคิดถึงแต่สามีนะไม่ได้ทำงานบ้านเลยไม่ได้เช็ดถูบ้านไม่ได้ทำอาหารเลยส่วนสามีไปทำงานก็คิดถึงแต่ภรรยา
ครับ
ผมว่ามันจะถูกต้องไหม แต่ว่าถ้าเขาไปทำงานเราก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดคือทำบางทีในช่วงที่ทำงานไม่ได้คิด
อืม
แต่ว่าเราทำมีจุดหมายอะไร
ครับ
จุดหมายเพื่อครอบครัวจุดหมายเพื่อเดี๋ยวสามีกลับมามีอาหารมีทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยสามีไปทำงานไม่ได้คิดถึงภรรยาหรอกแต่ว่าทำงานเพื่อที่จะ ได้รับ ค่าจ้างได้รับเงินได้มาทำให้ครอบครัวได้อยู่เป็นสุขนะมีฐานะความมั่นคง
ครับ
ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์เนี่ยบางทีชีวิตอย่างเงี้ย ถ้าบอกโอ้นี่เขารักกันมากรักกันจริงๆ พอสามีไปทำงานภรรยาอยู่บ้านก็นั่งมัวแต่คิดถึงกันและกันโอ้โหอย่างนี้ผมก็ว่า มันก็ไม่ใช่
ครับ
นะผมก็ว่าพระก็ให้ใช้ชีวิตธรรมชาติที่เรามีเนี่ยแต่ว่า คือทำหน้าที่ของเรา ให้ครบสมบูรณ์
ครับ
นะทำหน้าที่ให้ครบสมบูรณ์ แล้วก็ให้ชีวิตการทำหน้าที่นะเป็นการภาวนา
ครับ
การภาวนาก็เป็นรูปแบบเมื่อเราดำเนินชีวิตอย่างดีหรือทำหน้าที่ของเราแต่ละอย่างเนี่ยเราก็ถวายพระอยู่แล้วครับ
อื ม ครับงั้นก็แสดงว่าชีวิตก็คือการภาวนาได้นะคุณพ่อครับครับครับ
ได้ ครับ
คุณพ่อครับในช่วงท้ายนี้คุณพ่อมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมเพื่อชีวิตของคูร์ซิลิต้าองค์กรต่างๆของคาทอลิกชีวิตคริสตชนที่จะเติบโตเข้มแข็งขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ผม ก็มองดูว่า คือความเชื่อที่จะต้องมาเป็นชีวิตเนี่ย
ครับ
สำคัญ ในช่วงที่เราเผชิญกับไอ้ปัญหาโควิดเนี่ยนะ สถานการณ์ของโควิด -19 เนี่ย มันทำให้ทดสอบชีวิตของเราหลายๆด้าน พระสันตะปาปาเวลาที่ โลกกำลังอยู่ในภาวะที่สับสนวุ่นวายไม่เคยเจอมาก่อนคนตาย อย่างเป็น วันหนึ่งเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ย
ครับ
โอ้โห มันเป็นอะไรที่เราไม่เคยเจอนึกไม่ถึง พระสันตะปาปา ค่ำคืนที่พระองค์สวดกลางพระวิหารลานพระวิหารนักบุญเปโตรข้างหน้านั่นนะ แล้ว ภาพที่เราเห็นคือพระองค์เดินคนเดียวนะ ค่อยๆเดินจากลานข้างล่างขึ้นไปสู่พระแท่นเนี่ย
ครับ
เดินช้าๆเดินคนเดียวเรารู้สึกเลยว่าเป็นภาพของความ แล้วก็พระวรสารของค่ำคืนนั้นพระองค์พูดถึงว่า สาวกอยู่ในเรือ เรือที่มีพายุ เรือจะล่มจะจมนะ พระเยซูเจ้าอยู่ พระองค์บรรทมหลับ แล้ว สาวกก็ไปปลุกแล้วสุดท้าย พระเยซูเจ้าบังคับลมให้สงบแล้ว บอก ให้พายุสงบแล้วก็บอกเนี่ยความเชื่อของบรรดาสาวกนะครับ ให้มีพระองค์อยู่เนี่ยขอให้มั่นใจ
ครับ
ว่าเราก็คริสตชนเนี่ย ขอให้มั่นใจ
ครับ
นะแม้ว่าจะมีคลื่นลมหรือมีอะไรที่ หนัก แต่ว่า ในความเชื่อของเราขอให้มั่นใจว่า พระอยู่กับเรา บางทีผมยังชอบคำหนึ่งที่ผมดูหนังมาตั้งแต่ยาวนานตั้งแต่ยังไม่บวชนะ
ครับ อืม
วลีที่บอกว่า พระเจ้าไม่ได้มาทันทีที่เราเรียก
ครับ
แต่พระองค์มาทันเวลาเสมอ
อืม
นะบางทีเรานึกถึงอยากต้อง ทำไมพระองค์อยู่ไหนทำไมพระองค์ถึงไม่มาช่วยเรา นะ แต่เราลองดูในหลายๆครั้งที่เราผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาเนี่ยดูสิว่าพระเข้ามามีบทบาทอย่างไร พระองค์ ไม่ได้ทอดทิ้งเราพระองค์มาทันเวลาเสมอ
ครับ
นะไม่ได้เคยช้าเกินไปแต่ว่าบางทีเรานึกไปเองว่าพระองค์เหมือนกับทอดทิ้งเรา
ครับครับ
ครับ
พระคุณเจ้าครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพระคุณเจ้าเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับที่ได้ ให้โอกาสมาได้พูดคุยสนทนาและก็ได้ให้ข้อคิดที่เป็นสาระประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณพระคุณเจ้าครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ ครับท่านที่ติดตามรายการครับวันนี้คงจะได้รับ ประโยชน์จากการที่พระคุณเจ้าได้ให้ข้อคิดต่างๆในการดำเนินชีวิตได้ให้ข้อคิดต่างๆเกี่ยวกับการทำให้ชีวิตคริสตชนนั้นเต็มไปด้วยความหวังมีความเชื่อแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็ตามทีเชื่อเถอะว่าพระนั้นอยู่กับเราและก็พระองค์มาทันเสมอ นะครับขอให้ทุกท่านนั้นได้โชคดีและมีความสุขอย่างสม่ำเสมอนะครับสวัสดีครับ